เราก็เริ่มด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ บูชาพระ แล้วกล่าวอธิษฐานดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ และบอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ที่อยู่อาศัย วันนี้ข้าพเจ้าได้ทำการอาบน้ำเกลือ ขอให้พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ช่วยนำพาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวของข้าพเจ้าทั้งหมด บาปใด กรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยกระทำ ขอให้เปิดทางให้ข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าเคยมี แผ่ไปให้ไพศาล ขอให้เลิกจองเวรตองกันต่อกัน ขอให้ยกเลิกคำสาปแช่ง คำสาบานทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเทอญ ขอให้ข้าพเจ้าพบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่มีน้ำตา จะทำสิ่งหวังประการใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้มั่งมีสีสุข ไม่อดไม่จน สาธุ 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 จากนั้นให้กั้นใจราดน้ำในกะละมังตั้งแต่หัวจรดเท้า ขอให้ท่านทำด้วยความศรัทธา รับรองว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ
เตรียมน้ำใส่กะละมังครับเพื่อน เนี่ยเกลือครับ เดี๋ยวเราใช้เกลือหนึ่งกำมือนะเพื่อนๆ วันนี้เราจะใช้ตัวนี้แทนเนาะ เป็นเกลือฮิมาลัย ได้มาตอนที่ผมไปประเทศอินเดีย เอาใส่เกลือลงไปหนึ่งกำมือที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากที่เราก็จุดธูปอธิษฐาน แล้วเราก็จะมาอาบน้ำเกลือนี้กัน